ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่ๆน้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับพี่ๆน้าคนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มานะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม ครับ เป็นเหรียญพระครูไพโรจน์ พุทธาจารย์นะครับ หรือหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับผม รุ่นลุงประธานพรนะครับพิธีพุทธาภิเษกเสาห้านะครับ ปี49นะครับผม วัดณวัดท่ากระบือนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับผม พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญเล็กนะครับผม จะมีเล็กกับใหญ่นะครับผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เป็นเหรียญเล็กนะครับเหรียญนี้ครับสวยนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับนี่ครับเหรียญหนาๆเลยนะครับผม ขอบตัดหนาๆนะครับ นี่ครับออกปี49นะครับผม เหรียญสวยๆนะครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับผม ครับ ตรงนี้ก็แบ่งปันที่200 บาทพร้อมส่งนะผมนี่ครับออกปี49นะครับพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม หลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือนะครับพิธีพุทธาภิเษกเสาห้านะครับผม ปี49นะครับ เอามาแบ่งปันนะผมพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม200 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญหลวงปู่หมุนนะผมนี่ครับพระดีศรีสะเกษนะครับ วัดบ้านจานนะครับอำเภอกันทารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม กันแท้ทุกองค์นะผม นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อ ระฆังเก่านะครับ เป็นชนวนเก่าหลวงปู่หมุนนะครับมาหล่อหลอมนะครับแล้วก็ ผสมระฆังเก่าโบราณ300 ปีนะผมเข้าไปอ่านประวัติดูได้นะผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับผสมชนวน เก่าของหลวงปู่หมุนนะครับผม สร้างแค่ 2,500 เหรียญนะผม ครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับปี56นะผม ครับนี้ออกจองจากวัดก็399แล้วผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับ เป็นหล่อโบราณนะครับเป็น เนื้อระฆังเก่าสวยๆนะผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับ เป็นเนื้อชนวนเก่าหลวงปู่หมุนมาหล่อหลอมผสมนะครับผม สวยๆนะครับ เนื้อระฆังเก่าโบราณ300 ปีนะครับผม นี่ครับก็ต่อโค้ดตรงนี้นะครับนี่รันหมายเลขนะครับผม ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ประกันแท้นะผม นี่ครับสร้างน้อยหายากนะผม สร้างแค่ 2,500 เหรียญเองนะครับผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับ ตรงนี้ก็แบ่งปันที่ 450 บาทพร้อมส่งนะผมสร้างน้อยหายากนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูได้นะผม นี่ครับ ชนวนเก่าหลวงปู่หมุนมาผสมนะครับนี้สร้างปี 56นะผมพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับ450 บาทพร้อมส่งนะผม ออกจากวัดก็399นะผม มาแบ่งปันนะครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม450 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญหลวงปู่หมุนอีกรุ่นหนึ่งนะผมนี่ครับ อันนี้เป็นรุ่น ขุนทรัพย์ดวงเศรษฐีนะผมหลวงปู่หมุนจิตตสีโลนะครับวัดบ้านจานนะผม นี่ออกปี61นะผมนี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมนี่ครับสวยๆนะครับ เหรียญหนาๆนะผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับต่อโค้ด1888นะผม ต่อโค้ดลานหมายเลขทุกองค์นะผม นี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับผิว สะท้อนไฟนะครับ ครับด้านหลังก็เป็น นี่ครับหลวงปู่หมุนนะครับเป็นยันหลวงปู่นะครับ นี่ครับรุ่นดวงเศรษฐีนะครับ ปี61นะผม ครับพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมเหรียญหนาๆนะครับ สวยๆนะครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม นี่ครับ ตรงนี้เราที่350 บาทนะครับพร้อมส่งนะผมนี่ครับสวยๆนะครับพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับ350 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็ปิดท้ายด้วยนี่ครับ เหรียญเนื้ออัมปาก้านะผมหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะผม ครับประกันแท้ทุกองค์นะครับ อันนี้สร้างน้อยหายากนะผมครับ เป็นเหรียญรุ่นนี่ครับหลังนารายณ์ทรงครุฑนะผมครับ อันนี้ออกปี 49นะผมท่านหลวงพ่อนะผมนี่ครับสร้างน้อยหายากมากนะครับ ออกปี 49นะครับสร้างแค่ 1,800 เหรียญเองนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับเป็นเนื้ออัมปาก้านะผม ประกันแท้นะครับพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับจะต่อโค้ดออ่างตรงนี้นะครับผมสังกตินะครับเนื้ออัมปาก้านะครับ ครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับหลังก็เป็น ลายทรงครุฑนะผม นี่ครับ สวยๆนะผม ไม่มีกล่องนะครับพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับองค์นี้ก็เอาที่500 บาทพร้อมส่งนะผม สร้างน้อยหายากนะครับ ไม่รู้ว่าลูกศิษย์ลูกหาเช่าหากันแพงไหมนะผม น่าจะหลักพันแล้วมั้งนะครับ นี่มาแบ่งปันนะผมพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับต่อโค้ดตรงสังกตินะครับ สร้างน้อยนะครับ พันกว่าเหรียญนึงนะครับผม ครับแบ่งปันนะครับ500 บาทพร้อมส่งครับ ประวัติคร่าวๆนะครับผมครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เหมือนเดิมครับด้านหลังนะครับ ก็พี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝาก นี่ครับเข้ามาชมก็ add ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมนี่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ add ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับขอบคุณครับผม